พากย์สด PVP Arena EP แรกของเราครับผม ในวันนี้นะครับฝั่งกรจะประกอบไปด้วย Silver Shot Force Archer และ Blader X-Tail ครับ ส่วนอีกฝั่งครับผมประกอบไปด้วย Force Archer Eliminate ครับผม Warrior Todago และก็ Force Blader Outside นะครับ เปิดเกมมาลุกใส่ทางด้าน Eliminate และปิดใบไปก่อนนะครับผม แล้วเบสแล้วยิงระยะไกลไปฮะ แล้วตามประกบต่อครับเอายังไงแต่ตอนนี้ Eliminate เปิดเขียวครับผม Eliminate เปิดเขียวโยกเป้าครับผมไปที่ Outside Outside เปิด Element Discharge และ Enchant ครับผม จังหวะนี้น่าจะใส่สุดกันพอสมควรนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเอายังไงฮะ ยังไงก่อน combo ใส่ไปที่ Eliminate ต่อครับผม buff เขียวไม่มีฮะ เอายังไงครับผมโดนตามประกบต่อและจังหวะนี้ติดคิและเก็บศพแรกไปได้ครับผม แต่ในขณะเดียวกันครับผมทางด้าน X-Tail ของเราก็โดนไปเช่นกันครับ โอ้โหตีติดคีดีเหลือเกินนะฮะแล้วเอาซ้ายโดนต่อครับผมจะเปิดลูกแก้วขึ้นมา สกัด damage ชุดนี้ไปได้ครับผม เอายังไงดีฮะตอนนี้ต้องปรีกันเล็กน้อยนะครับผมโอ้โหแต่โทดาโก้นี่ก็คือปาตามตีล้มไม่พักจริงๆนะ ต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติของ Warrior นี่คือ skill เขาเนี่ยโอกาสทำให้ล้มเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมตีเรียกได้ว่าแบบ เรียกอะไรนะ คือโอกาสจาก skill เนี่ยโอกาสล้มจาก skill ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่มี passive ทำให้ล้มได้ง่ายขึ้นไปอีกนะทำให้ Warrior จะเป็นอาชีพที่ป่วนใช้ได้นะ และในขณะเดียวกันก็โดนเก็บไปครับผมแต่ก็แลกไปกับทางด้านเก็บ Force Archer ไปได้เช่นกันนะฮะเอ๊ะ Force Archer หรือ Force Blader ไม่แน่ใจนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ซิลเวอร์กับเอ็กเทลโดนเก็บไปทั้งคู่ฮะโอ้โห เรียกว่าโดนชุดใหญ่ไฟกาพริบแต่ทางด้าน Eliminate ครับผมก็เลื่อนล่อยหลอเต็มทีแล้วยังไงฮะก่อนโดนปั่นหนักไม่พักเลยทีเดียวเชียวครับผมเอายังไงดี ยกเป้าล็อก Eliminate ครับผม skill ไปแต่โทดาโก้ตามประกบต่อ แล้วจังหวะนี้เอาไซเข้ามาตามประกบแล้วโทดาโก้ปั่นเก็บไปครับผม โอ้โหอะไรมันจะล้มไม่พักขนาดนี้นะ มากันต่อครับผมแล้วขึ้นชุบขึ้นมาแล้วในขณะนี้ซิลเวอร์ช็อตแรกหมัดกับเอลิมิเนตอยู่ครับผมเอลิมิเนตเปิดเกียร์แล้วเราพยายามจะเข้าไปฮะแต่โดนยังไงฮะเหมือนจะโดนแลนครับผมล้มลงไปฮะ combo ไม่ออกครับผมโอ้โหแล้วยังไงครับตามประกบต่อแล้วทางด้านเอลิมิเนตเปิดวิววอล์กวิ่งออกไปส่วนเราโดนเคิร์ดดอนแล้วก็แฮนลักเข้าไปตอนนี้จังหวะนี้คือบางจัดๆนะฮะโทดาโก้แล้วก็เอาซ้ายตามประกบต่อทันทีครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้จะเปิด Intrusion ไหมจะเปิดไหมฮะและเปิดขึ้นมาครับผมสกัด damage ชุดนี้ไปได้ ทางด้านเอาไซก็เปิดลูกแก้วเหมือนกันนะแต่ลูกแก้วหมดไปแล้วครับจังหวะนี้ซิลเวอร์ช็อตแรกการเอลิมิเนตเอลิมิเนตก่อนโยกไปต่อครับผมแล้วเปิดเขียวขึ้นมาโอ้โหสกัดไปได้ฮะแล้วปาดอีกทีเรียบร้อยเก็บทางด้านเล่นไปได้แล้วเอาไซเดอร์ buff เป็นไงฮะเอาไซเดอร์ buff ไม่มีฮะจังหวะนี้ก่อนโยกต่อครับผมเอาไซเดอร์หนีเอาไซเดอร์หนีฮะผมก่อนพยายามล็อกอยู่แล้วไป combo ซิลเวอร์ช็อตแล้วระเบิดไปครับผมเกตใช้ skill เก็บไปได้อีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ซิลเวอร์ช็อตเลื่อนล่อยหลอกเต็มทีเลื่อนเราพันเจ็ดนะเอลิมิเนตไล่ยิง Eliminate ไล่ยิง X-Tail อยู่ครับผมเอาแล้วแต่เปิด Curse Dot ขึ้นมากันไว้ให้ครับผมแต่เหมือน Silver Shot จำไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะชอบพลาดไปนะจังหวะนี้นะไอเราก็พยายามวิ่งหนีอยู่นะครับผมโอ้โหแต่โดนตามประกบสองนะเอาล่ะ X-Tail ก็ยังสกัดไว้ได้อยู่ครับทำให้ Archer ตามเราไม่ได้ฮะจังหวะนี้โทดาโก้ไล่โทดาโก้โอ้เลื่อนเหลือสองร้อยและสุดท้ายครับเอาไซเดอร์ปิดไปครับโอ้โห ฟอร์ดฟอร์ดเบดเดอร์นี่ก็ skill ไกลก็มีนะไม่ใช่ไม่มีครับเอาแล้วขณะเดียวกันซิลเวอร์ช็อตก็โดนไปแล้วเอ็กเทลเอ็กเทลยังไงเอ็กเทลโดนตามประกบเช่นกันนะก่อนตามประกบไปที่ทางด้านเอาไซเดอร์แล้วโยกต่อไปที่เอลิมิเนตเอลิมิเนตครับแล้วเปิด buff damage ปาดใหญ่ๆครับผมปาดชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่เอลิมิเนตเปิดเขียวขึ้นมาเอาแล้วยังไงจังหวะนี้เขียวมาไหมเขียวมาเปิดอินทูชั่นสกัด damage ชุดนี้ไว้ทันครับผมเอาแล้วฮะยังไงโยกไปที่เอาไซด์เอาไซด์ยังเอาเอลิมิเนตเอลิมิเนตจะไปเก็บเอ็กเทลเอลิมิเนตจะไปเก็บเอ็กเทลเข้า tackle ต่อแทงเข่าปาดระเบิดไปอีกหนึ่งทีและยังไงครับคิวสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหยังไม่สุดท้ายครับผมยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายทั้งเอาไซเดอร์ฮะยังรอดอยู่นะเก็บลูกแก้วไว้ได้แล้วโดนจับอยู่จังหวะนี้ buff แฮนลักก็มีนะเอายังไงล่ะบอลจังหวะนี้ครับผม ทางด้านเอ็กเซลพยายามสกัดทางด้านเอาไซเดอร์แต่สกัดไม่น่าจะรอดครับผม แล้วยังไงครับโดนจับแบบนี้ขาตายไม่น่าจะรอดและเรียบร้อย แมตช์นี้เป็นแพ้แมตช์นี้ก็แพ้ไปนะครับผมน่าเสียดายแต่ก็สุดยอดแล้วนะสำหรับแมตช์นี้นะสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผมใครอยากให้พากย์อะไรคลิปใหม่ๆก็เอาลง Google ได้แล้วส่งลิงก์มาได้เลยเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันจ้า